พี่ลำไยขาวันนี้มีโชว์พิเศษด้วยใช่ไหมคะสำหรับ Nine Entertain Award
ใช่ค่ะ วันนี้มีโชว์พิเศษค่ะ ก็มาพร้อมกับ แดนเซอร์ทั้งหญิงและชายเลยค่ะ
ไม่ยังไม่เปิด ไม่ช่องสาม ไม่ช่องสาม เปิดยัง เปิดแล้ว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 โอเค
ค่ะ1 2 3 4นี่ค่ะ
อ่ะวันนี้มีโชว์พิเศษด้วยเป็นยังไงบ้าง
ฮัลโหล ใช่ค่ะก็วันนี้มีโชว์พิเศษเตรียมมาทั้งแดนเซอร์หญิงแดนเซอร์ชายเลยค่ะวันนี้
แต่ละคนหลายคนคาดหวังกับโชว์เราในแต่ละงานตรงนี้เรามีความกดดันไหมครับ
ก็กดดันค่ะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเพลงค่อนข้างเป็นไวรัลอะค่ะ อย่างยายแลมหรือว่าเอิร์นไอไหนเด้อมันก็แบบคนเต้นตามกันแล้วคือเพลงต่อไปที่เราจะเอาลงสคริปต์ก็ค่อนข้างคิดหนักว่าจะต้องเป็นเพลงอะไรดีก็ทำการบ้านหนักพอสมควร
เออ
อย่างโชว์นี้มีความพิเศษอะไรยังไงลำไย
โชว์นี้จริงๆเป็นเพลงของหนูเองนะคะ เป็นเพลงที่ปล่อยมานานแล้วด้วยแต่ว่าพอมีแดนเซอร์ชายเข้ามาเรามีการปรับเปลี่ยนท่าเต้นปรับเปลี่ยนโชว์ค่ะ ก็วันนี้เดี๋ยวได้ชมกันค่ะ
เราออกงานบ่อยขนาดนี้เรามีเวลาทำโชว์ใหม่ไหมอะ
หรือไม่ต้องตื่นมาแล้วไม่ต้องเปลี่ยนเลยหรือว่ายังไง
ก็ เลิกงานระหว่างนั่งรถก็จะฟังเพลงไปด้วยแล้วก็คิดงานไปด้วยค่ะ คือทุกเวลาที่เราว่างก็จะคิดงานไปค่ะ
อ่า
อย่างเดินพรมเมื่อกี้คือ warm ใช่ไหมคะที่ขึ้นคอกันเมื่อกี้
วอร์มเหรอ นึกว่าหนึ่งเพลงแล้วนะ
วอร์มค่ะ เพราะว่าตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะได้เต้นแต่ว่าพี่ประกวดส่งมาก็อาจจะต้องวอร์ม
เออต้องมีขี่คอกันบนเวทีไหมคะเหมือนเมื่อกี้
จริงๆแล้วบนเวทีทำคาดหวังอะไรไม่ได้เลยค่ะพี่มันเป็นสถานการณ์สดหน้างานที่เราต้องรับมือค่ะ
อย่างนี้ความคาดหวังในแต่ละวันที่เราไปโชว์ในแต่ละที่มันมีความกดดันไหมเพราะว่าหลายคนบอกอ่ะถ้าจ้างลำไยไปมันต้องยิ่งใหญ่เกรียงไกรตรงนี้เรารู้สึกยังไง
คือก็ถามว่ากดดันไหมก็อาจจะมีบ้างแต่ว่าไม่ได้กดดันจนกระทั่งแบบไม่เป็นตัวเองค่ะ คือเพราะว่าทุกโชว์ของเราเราก็ใส่ความเป็นตัวเองเข้าไป เราใส่ความเป็นธรรมชาติอะค่ะมันก็เลยจะแบบแต่ละงานออกมาก็จะไม่เหมือนกัน <chuckles>
อย่างการคิดโชว์แต่ละโชว์มายังไงฮะคอนเซ็ปต์โชว์แต่ละโชว์ที่จะเอามานำเสนอให้คุณได้ดูกัน
ค่ะคอนเซปต์ก็เป็นลำไยเลยค่ะเพราะว่าตัวหนูเองเนี่ยเป็นคนที่ถนัดร้องเพลงเร็วถนัดแบบเพลงโจ๊ะๆสนุกๆเราจะไม่ค่อยถนัดร้องเพลงช้าเพลงช้าก็จะมีนานๆทีอะค่ะก็จะเน้นความสนุกส่วนใหญ่ส่วนเพลงช้าก็จะมีแก้เลี่ยนบ้างเป็นบางช่วงค่ะ
เออเพราะอย่างหลายคนมองว่าตารางงานเราเต็มเดือนเต็มทั้งเดือนเลย
ค่ะ
เดือนหนึ่งมีประมาณสักเท่าไหร่นอกจากสามมากกว่า30ไหม
เดือนนี้มี53ค่ะ
53ไม่หรอ
53
53งานค่ะ
เราจัดการคิวโชว์ยังไงก่อนทั้งตารางงานแน่นขนาดนี้
ค่ะถ้าเกิดเรื่องตารางงานจะเป็นเรื่องของค่ายบริหารให้ค่ะว่าเวลารับได้ไหมถ้าเกิดมีงานติดต่อเข้ามาเวลาเราวิ่งทันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นเรื่องของค่ายมากกว่าแต่ของเราก็บริหารเวลานอนของเราเองค่ะ
อย่างนี้เรามันมีผลกระทบกับสุขภาพบ้างไหมเพราะว่างานเราแน่นมากเลยทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
หนูคิดว่าตอนนี้สุขภาพหนูน่าจะชินไปแล้ว ชินไปแล้ว
เราชินคนเดียวแดนเซอร์ชินด้วยไหมฮะ
แดนเซอร์อยู่ในช่วงปรับตัวค่ะโดยเฉพาะแดนเซอร์ชายปรับ
แดนเซอร์
แต่เขาบอกว่าอยู่วงลำไยก็คือแดนเซอร์มีบ้านมีรถกัน
ตัว
ทุกคน
ครบทุกคน
คนไหนที่บอกว่าผ่อนบ้านผ่อนรถได้หมดแล้ว
ก็ จริงๆมีเงินเก็บมีบ้านมีรถกันค่ะแต่ว่าก็อยู่ที่ว่าจะเลือกเก็บกันแบบไหนมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะฮะเราดีใจไหมที่แบบผลักดันแบบแดนเซอร์ของเราด้วยไปพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ย
ดีใจค่ะเพราะว่าตัวเราเองก็คือพยายามอยากให้ทุกคนมีบทบาทในวงอยากให้เป็นที่จดจำค่ะเพราะว่ามันจะได้แบบ ไปกันทั้งทีมเลยพอคนมาดูโชว์จะได้คุ้มด้วยได้มาดูหลายๆคนไม่ใช่แค่เราคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะแล้วตัวเราเองเวลาเล่นน่ะมันก็จะสนุกไปด้วยเมื่อแบบคนทุกคนมีแฟนคลับเราสามารถเล่นกันได้กับทุกคน
อย่างมันต้องทำทุกวันอย่างเงี้ยเรามีระเบียบไหมครับว่า ต้องมีกฎข้อห้ามอะไรไหมเพราะห้ามออกนอกแถวอะไรเงี้ยเรามีบอกน้องๆไหมหรือขอ
กฎจริงๆหนูคิดว่าทุกวงมีค่ะวงหนูก็มีแต่ว่าก็เป็นกฎทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีประมาณไหนที่เป็นว่าขอเป็นพิเศษเลยเพราะว่ามันจะต้องโชว์ทุกวันมันจะต้องไม่เจ็บไม่ตายไม่หายไม่ป่วย
คืออย่างของหนูเนี่ยคือ ลาได้ป่วยได้เราไม่ได้ห้ามเพราะว่ามันห้ามสุขภาพไม่ได้เนาะแต่ว่าถ้าเกิดมีกรณีฉุกเฉินหรือว่าอะไรเงี้ยต้องไม่ให้เสียงานก็ประมาณนั้นเลย
เรามีตัวสำรองไหมถือว่ามีใครสักคนป่วยสองคนป่วยอะไรอย่างเงี้ย
มีค่ะก็จะมี สำหรับแต่ละคนไปว่าอย่างแดนเซอร์หญิงก็จะมีคนที่มาแทนประจำอยู่แดนเซอร์ชายก็เหมือนกันก็จะหาให้หาไว้ว่าถ้าเกิดวันนี้เราป่วยจำเป็นต้องลาเนี่ยจะต้องมีใครมาแทนแต่ว่าก็ต้องผ่านเราก่อนนะว่าโอเคไหมอะไรเงี้ย
มีดื้อไหม
มี
ใช่ครับ
เอาวิธีการจัดการคนดื้อทำยังไงคะลำไย
ฮะ ฮะ
วิธีการจัดการคนดื้อ
ถ้าความ ถ้าความดื้อเหรอ
เออ
ให้ใครเดีย <laughs> ให้
อันนี้ไม่รู้เลยถ้าสะดุ้งขนาดเนี้ย
<laughs> ก็มีบ้างอะแต่ก็ไม่ได้ดื้ออะไรขนาดนั้นมันก็เป็นวัยรุ่นอะเนาะใช่อย่างน่าจะเป็น คือวงเราทำงานหนักกันด้วยค่ะก็อาจจะต้องมีเวลาปรับตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็เป็นดื้อแบบน่ารักไม่ได้ดื้ออะไรมากมาย
จริงๆเราเป็นห่วงแดนเซอร์ชายหรือแดนเซอร์หญิงมากกว่ากัน
เอ
พูด่ได้ตรงนี้ถ้าคิดว่าเขาไม่อยู่
อ <laughs> โอเคเป็นห่วงแดนเซอร์ชายมากกว่าเพราะว่าแดนเซอร์หญิงเนี่ยทำงานด้วยกันมาหลายปีแล้วก็จะเข้าใจกันมากกว่าแล้วก็ มีความระเบียบมากกว่าแต่แดนเซอร์ชายด้วยความที่เพิ่งเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ด้วยความผู้ชายอะเนาะความชายแท้อะแม่มันก็จะมีความเป็นผู้ชายอยู่ที่เราจะอาจจะต้องจิกกัดนิดนึง
อ่า อ่า เรามีกฎไหมว่าถ้าทำอย่างเงี้ยขึ้นทัณฑ์บนหรือว่า
ตอนนี้เริ่มจะมีแล้วเพราะว่าแดนเซอร์ชายเริ่มให้หน้าเวทีลวนลามเยอะเกิน
อ่า อ่าเออ
เออ เออ <laughs> ก็อาจจะโดนดุ
เออ
เอาขออนุญาตถามแบบนี้ค่ะ
ลำไยถามหาดราม่าล่าสุดนิดนึงที่ตำรวจเมามา
อ๋อ
เป็นตอนนี้มันไปยังไงยังไงบ้างแล้ว
ก็ตอนนี้พี่เขาก็ ติดต่อมาขอโทษแล้วค่ะก็ยอมรับว่าวันนั้นมีอาการเมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหตุการณ์ในวันนั้นมันเกิดขึ้นได้ยังไงทำไมเขาเป็นอะไรยังไง
ก็คือเหตุการณ์หนูไปนั่งกินหมูกระทะกันค่ะก็ไปกับแดนเซอร์นี่แหละค่ะ กันแต่ว่าไปกัน4คนแล้วทีนี้ด้วยความที่ว่าพี่เขาน่าจะดื่มมาจากข้างนอกค่ะแล้วมาแล้วก็คือมีพฤติกรรมที่ แดนเซอร์มองแล้วแบบมองว่าแบบมันน่าจะไม่ปลอดภัยกับเราค่ะเพราะเขามีความเมาแล้วก็เข้าถึงตัวเราแบบประชิด ก็เลยแบบว่าพี่ๆก็เลยช่วยกันว่าเออเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาเข้ามาจู่โจมเราเกินไปเราก็ตกใจอย่างเงี้ยค่ะแล้วกลายเป็นว่าเขาไม่พอใจ
เขาใช้คำพูดไม่ดีกับเราด้วยไหมคะ
คือ ตอนแรกยังค่ะตอนแรกยังพอแบบว่าพอทีมงานเริ่มแบบว่าเริ่มแบบคือมันเริ่มเขาเรียกว่าอะไรเริ่มอนอัวพี่หนูไม่แน่ใจว่าภาษากลางเรียกอะไรมันเริ่มแบบชุลมุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เริ่มแบบว่าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อะไรประมาณเนี้ยค่ะใช่
อย่างหน้างานมีใครช่วยเจรจาให้ไหมคะลำไยขา
วันนั้นมีแค่หนูมิ้นพี่เจแล้วก็บอสมี4คนน่ะ ก็เราก็ไม่อยากมีปัญหาแต่ว่าพอดีว่าเจ้าของร้านเขาก็อยู่เขาก็พยายามแบบว่าบอกให้ใจเย็นเพราะว่าทางนั้นเขาก็แบบน่าจะเป็นลูกค้าประจำด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขารู้ใช่ไหมว่าเราเป็นลำไยแล้วเขาก็ตั้งใจจะมาแบบประชิดตัวแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกไม่แน่ใจว่ารู้หรือเปล่าเพราะว่าเขาพูดเสียงดังค่ะแบบพูดประมาณว่าอ้าวลำไยเหรออ๋อไหนอ่ะใครอ่ะลำไยร้องเพลงอะไรอะไรแล้วก็อยู่ดีก็แบบเข้ามาถึงตัวเราแบบเข้ามาใกล้มากค่ะใช่
แต่เหมือนกับว่าทางแฟนเรายังไม่ยอมเขาใช่ไหมเราได้เคลียร์กับทางแฟน
เคลียร์แล้วค่ะเพราะว่าหนูก็ตกใจหนูก็เลยโทรหาพี่ปุ้ยเพราะว่าเป็นถือว่าก็ยังถือว่าเป็นคนในพื้นที่อะไรเงี้ยเผื่อจะช่วยอะไรช่วยคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาก็แบบเหมือนตอนนั้นเหมือนเมาแล้วก็พอเพื่อนกลุ่มเพื่อนที่มากับเขาด้วยค่ะค่อนข้างจะแบบสบถใส่เราอะ แต่เราก็พยายามนิ่งค่ะเพราะเราก็ไม่อยากมีปัญหา
สรุปตอนนี้คือเราก็ไม่ได้เอาเรื่องเอาราวอะไรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาก็ติดต่อมาขอโทษแล้วเขาก็แบบยอมรับว่าวันนั้นขอโทษนะ มีอาการมึนเมาจริงก็แบบด้วยความชื่นชอบอะไรเงี้ยค่ะเราก็ไม่ได้ติดใจอะไร
บอกกันเรื่อง น้องออกมาไลฟ์ออกมา
อ๋อยูกิใช่ไหมคะก็ถ้าเกิดส่วนตัวยังไม่ได้คุยกับน้องแบบส่วนตัวต่อหน้าเพราะว่าเราเองก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้เจอกันแต่ว่าก็มีโอกาสเห็น เวลาน้องโพสต์ผ่านโซเชียลค่ะก็อยากให้กำลังใจเพราะว่าหนูคิดว่าทุกคนที่อยู่หน้าจอมันยากมากเลยที่จะไม่โดนทุกคนโดนหมดตัวหนูเองก็โดนมาหนักพอสมควรอยากให้น้องสู้แล้วก็แบบอันไหนที่เรารู้สึกว่ามันเป็น คอมเมนต์ที่มันลบทำให้จิตใจเรามันบั่นทอนอะไรเงี้ยก็พยายามอย่าไปใส่ใจเก็บเฉพาะสิ่งที่มันมีประโยชน์ต่อตัวเราเพราะไม่งั้นน่ะหนูกลัวว่าน้องจะแบบจะเครียดเกินไปถ้าเก็บทุกคอมเมนต์มาคิดเกิดอย่างเงี้ยค่ะมันจะเครียดเกิน
สภาพจิตใจน้องล่าสุดที่สัมผัสได้ค่ะประมาณไหนคะ
ตอนนี้หนูคิดว่าน้องน่าจะโอเคขึ้นนะจากการที่ติดตามดูน้องผ่าน story ผ่านอะไรต่างๆ
เห็นเมื่อแบบประมาณ2 วันก่อนค่ะน้องออกมาไลฟ์ตอนแบบ ประมาณช่วงตี 1 ตี 2น้องบอกว่าตัวน้องเองโดนทำของใส่อันนี้พี่ลำไยมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะเรื่องนี้
อ๋อ อันนี้หนูยังไม่ทันได้ดูไลฟ์นะคะแต่โดนทำของ ก็ โกรธอะไรกันถึงขั้นขนาด ต้องขนาดนั้นเลยเหรอคนเราเนาะหนูว่า โห เห็นใจน้องมากๆเลยค่ะคือไม่มีใครควรจะโดนแบบนั้นอะซึ่งคนที่ทำหนูว่า ผลกรรมอะมัน ทำทำไมอะ ไม่รู้จะพูดอะไรเลย
ตอนนี้สิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจน้องคืออะไรคะคุณลำไยพอรู้ไหมคะ
ก็น่าจะต้องเป็นครอบครัวแล้วล่ะค่ะเพราะว่าตอนนี้หนูคิดว่าครอบครัวอาจจะต้องช่วย support น้องเพราะว่าคนใกล้ตัว ต้องให้กำลังใจน้องมากๆอะค่ะเพราะไม่งั้นตัวน้องเองกลัวว่าน้องจะแบบว่าจิตตกไปอะ
อย่างบางคนเขาจะมองว่าน้องก็เป็นกังวลในเรื่องของการที่แบบว่าตัวเองอาจจะถูกผลักดันน้อยหรือเปล่า
อ๋อ
อะไรอย่างนี้เหมือนเปรียบเทียบตัวน้องกับเราว่าเราจะถูกทางค่ายผลักดันมากกว่าทำให้เขา
ในฐานะที่หนูอยู่ในค่ายเดียวกันแล้วก็มองเห็นการทำงานของอาจารย์แล้วก็ทำงานกับอาจารย์มานานอาจารย์ไม่ลำเอียงนะคะเวลาที่แบบมีใครเข้ามาแกผลักดันเต็มที่ทีเนี้ยไม่อยากให้แฟนคลับเปรียบเทียบเอาเป็นว่าชอบใครก็เลือกดูคนนั้นไม่ต้องชมคนนึงแล้วติคนนึงดีกว่า คือแต่ที่หนูมองคืออาจารย์ไม่ลำเอียงค่ะแบบมีอะไรก็ให้เสมอภาคกันตลอด
คือเรากับน้องก็คือรักกันดีใช่ไหมคะ
ปกติค่ะปกติดีเลยใช่ ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะไม่ได้ถ่ายรูปก่อนนะลูก
ได้ครับ